สวัสดีครับ ชาว DuangDD Channel นะครับ วันนี้อาจารย์บอลนะครับ มาพร้อมกับการพูดถึงพิธีกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะ หา ทำเองนะครับ นะก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์บอลเคย อัดคลิปทำน้ำมนต์ นะครับไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปนะครับซึ่งได้รับความสนใจแล้วก็มีคน inbox มาถามนะครับว่า จะทำ แบบพิสดาร แบบบทอื่นมีไหมนะฮะ มีไหมอย่างเงี้ยครับมีครับมี แต่ว่าบทค่อนข้างจะ เยอะยาวนะครับพิธี การทำน้ำมนต์ ไม่เยอะครับไม่ซับซ้อนแต่ว่าบทเนี่ยนะครับก็จะยาว หน่อยหนึ่ง นะครับวันนี้ อาจารย์บอลใส่น้ำมาให้ดูนะครับน้ำ น้ำตอนนี้ใส่ในแก้วนะครับ เนาะ นะครับตอนแรก ใส่ในขันได้ไหมได้ครับ ตอนนี้เราสมมุติว่าเรา รู้สึก มี ของหรือคุณไสยกำลังจะ คิดว่ามีของมีอะไรเข้า ในร่างกายของเรานะฮะเรา หาอะไรที่ภาชนะใส่น้ำได้นะครับ เอามาใส่น้ำได้เลยนะครับนะอ่ะวันนี้เราพูดถึง การทำน้ำมนต์ธรณีสาร แบบพิสดาร นะครับ จะใช้บทใหญ่นะฮะ อ่า บทนี้ก็ ครอบสารพัดจักรวาลนะครับเสนียดจันไร คุณผีคุณคนนะครับคุณไสยต่างๆขับผีสิ่งอวมงคลได้หมด นะครับก่อนที่เราจะทำ ตรงนี้นะครับก็ตั้งจิตสมาธิให้ดี นะฮะแล้วก็ กล่าวระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับนะถ้าบ้านท่านมีพระก็อาจจะ จุดธูปจุดเทียนไหว้พระก่อนนะครับแล้วก็มาตั้งของตรงนี้นะครับไม่ต้องมาตั้ง <laughs> อะไรเยอะอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เป็นให้ดู พอดีโล่งฮะโต๊ะโล่งก็เลย เอามาวางให้ดูมีอะไรเยอะนิดนึงนะครับอ่ะ ก่อนที่เราจะ พูดจะทำนะครับเนี่ยน้ำเราอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะฮะ อาราธนานะครับ อาราธนานะครับ ถึงครูบาอาจารย์ สิ่งต่างๆนะครับเป็นโองการที่ ก่อนจะ ทำพิธีกรรมอะไรต่างๆนะครับ ก็ ใช้โองการอาราธนานี้ได้นะครับ นะฮะอาจจะ ใช้แตะใช้แตะนะครับ แตะนิดนึงนะครับ มือพนมมือก็ได้นะครับ นะครับ เพ่งจิตไปตรงที่น้ำตรงนี้นะครับ อุกาสะ อุกาสะ มือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้ว ข้าพเจ้าจะถวายต่างธูปเทียนทอง ตาข้าพเจ้าทั้งสองคือชวาลาอันรุ่งเรืองฉาย ข้าพเจ้าจะขอถวาย แก่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ข้าพเจ้าจะขอ กระทำสิ่งใดๆ ขอให้ประสิทธิ จงทุกอัน พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง โองการพินทุนาถัง อุปปันนังพรหมะ สหปตินามะอาทิกเป สุอาคโต ปัญจะปะ ทุมังทิสวานนะโมพุทธายะ วันทนัง มือข้าพเจ้าสิบนิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้ว ประนบก่อนนมัสการ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ สรรเสริญถึงคุณพระมารดาสิบสอง คุณบิดายี่สิบเอ็ด คุณไฟหก คุณลมเจ็ด คุณอากาศสิบ คุณอักษร สี่สิบเอ็ด คุณอักขระสามสิบสาม คุณอัศวาส คุณนิสวาท คุณดวงแก้วสามประการ คุณศีลห้า คุณศีลแปด คุณศีลสิบ คุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด คุณปัญญาญาณ คุณพระโสดา คุณพระสกิทาคา คุณพระ อนาคา คุณพระอรหันตา คุณพระมรรคสี่ คุณพระผลสี่ คุณพระนิพพานหนึ่ง จึงเป็นเก้า เข้าด้วยกัน คุณศีลบารมี คุณทานบารมี คุณสัจจะบารมี คุณวิริยะบารมี คุณขันติบารมี เป็นที่เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา คุณแว่นยา ตะกรุดพิสมร ผ้าประเจียด และมงคล อันมีทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จบ จงครบจึงเรียกว่าพระไตรปิฎกทั้งสาม ทั้งภายนอกและภายใน คุณพระฤาษีตาวัว คุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีนารอด คุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีสัตนาลัย คุณพระฤาษีอิศวร คุณพระฤาษีดาบส คุณพระฤาษีกไลยโกฏ ประสมหมดทั้งหนึ่งร้อยแปดพระองค์ จงมานั่งเป็นประธาน ข้าพเจ้า ขอกระทำการสิ่งใดๆก็ดี จงลงมาช่วยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า ทุกๆพระองค์ ประสิทธิพุทธานุภาเวนะ ประสิทธิธัมมานุภาเวนะ ประสิทธิสังฆานุภาเวนะ ชัยยะ ชัยยะ สิทธิ สิทธิ สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยะ ตถาคโต สิทธิเตโช ชะโยนิจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิกัมมังประสิทธิเม พุทธัง มาเรโสมะมะ ธัมมัง มาเรโสมะมะ สังฆัง มาเรโสมะมะ พุทธังเชิญ ธัมมังเชิญ สังฆังเชิญ พุทธังทรง ธัมมังทรง สังฆังทรง พุทธังยึด ธัมมังยึด สังฆังยึด นะครับ อันนี้ก็เป็นโองการที่ก่อนจะทำการใดๆนะครับ แล้วก็อาราธนาก่อนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เรามาถึงบทนะครับ ไฮไลท์ของเราก็คือบท <coughs> โองการธรณีสารนะครับ แบบพิสดารนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจด <laughs> อาจารย์พยายามท่องช้าๆนะครับ ก็เผื่อท่านได้จดนะครับ พยายามท่องช้าๆชัดๆนะครับ ท่านได้จดท่านได้ใช้กันไปนะครับ ก็แบ่งปันกันไปนะครับ ต่อไปเป็นโองการธรณีสารแบบพิสดารนะครับ เป็นบทใหญ่นะครับ อิติปิโสภควา พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง พระศรี รัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ พระชินสีห์ พระชินราช พระศรีศากยมุนี พระศรีสรรเพชญ เสด็จดับขันธ์บอมิโหด ลงมาทั้งเก้าโกฏเก้าแสนเก้าล้าน ในแผ่นแท่นพระธรณี จึงลงมาตั้งฟ้าแลแผ่นดินรอบจักรวาล สารพัดพิษสารพัดภัย ครอบทั้งเสนียดและจัญไร กูจะอัญเชิญพระมหาเถระตำแย ลงมาให้แก้สารพัดพิษ ในสมุทรบาดาล เธอจึงจะเอากูมากระทำการละพิธี วันนี้ก็เป็นวันดี กูจะอัญเชิญพระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ พระสารีบุตร ณ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พันเตภะคะวา ข้าพเจ้า อ่ะ ขออภัยนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า อัจฉะอะมุมหิ โอกาเสติถาหิ นะโม อันว่านมัสการ ข้าพเจ้าจะขอพรพระอิศวร เสด็จลงมาอยู่เหนือผม ขอเชิญพระพรหมลงมาอยู่ข้างขวา ขอเชิญพระแม่คงคามาเป็นน้ำลาย ขอเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขอเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล ข้าพเจ้าจะขอทำการสิ่งใด พูดใด ผีใด อย่าได้ติเตียนและนินทา ขอเชิญครูของข้าพเจ้า อันล้ำเลิศอยู่ในเคหาทั้งหนึ่งร้อยแปดพระองค์ จงผินหน้ามาช่วย โสโนทันตัง ปะเวสติ อหิเพชะปราบ เอหิเพชะฐาน เอหิเพชะศูนย์ เอหิตมาคะมะ อิมังกาสาวัง พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง โอมนะโมพุทธายะ สิทธิพระองค์การด้วยเดชะพระธรณีสาร เป็นประธานแห่งครูกู ชื่อพระเวสสุวรรณ อันเป็นเจ้าฟ้าและแผ่นดิน อีกทั้งพระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ พระจตุโลกบาลทั้งสี่ พระมาตุลี พระศรีนารายณ์ พระ กัจจายเถระผู้มีฤทธิ์ พระรามลือสิทธิ์ พระเพชรรู้กัน พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า เก้าโกฏเก้าล้านสิบแปดพระองค์ อันทรงพระสูตรพระวินัย พระปรมัตถ์ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ส่วนท้าวเวสสุวรรณเธอจะให้กูทรงมงคลเพชร ที่พระศรีศากยมุนีโคดมบรมบพิตรพระเจ้าผู้มีฤทธิ์ เธอจึงใช้กูมาสะทุอัน พระเพชรรู้กัน ให้กูมาตั้งพระธรณีสาร เธอจึงใช้กูมาเบิก โขลนทวารแลบานประตู ขุดคูฝังเสมา ขุดคันนาให้ราบ เธอจึงจะให้กูกำราบปราบพื้นที่ทุกตำบล เธอจึงจะให้กูพูนถนนถมพระมหาสมุทร ขุดสระแลขุดบ่อ ขุดท่อแลขุดธาร เธอจึงให้กูยก พระวิหารปั้นพระพุทธรูป เธอจึงจะให้กูไขรูสูบ ปั้นรูปเตาเหล็กเตาหล่อ ต่อโลงและต่อโกศฝาตั้งศาลามณฑป เธอจึงจะให้กูตั้งวงกบแลพาลัย เธอจึงจะให้กูตั้งฉัตรชัยไขน้ำพุ บรรจุกำเกวียนแลราชรถ สะกดท้องพระโรง คัดช้างโขลงเข้าเพนียด เธอจึงจะให้กูปักเสาเกียรติเสียดปากประตูคอก ตอกสลักปักเสาประโคน เธอจึงจะให้กูต่อตะโพนขึ้นกลองชัย เธอจึงจะให้กูปลูกไม้ไผ่ไขรูดาน เธอจึงจะให้กูฝังอาถรรพ์ยกเทียนต่อระแทะแกะรูปภาพต่างคน ผูกสายยนต์สลักหนัง เธอจึงจะใช้ให้กูมาฝัง เสาพระเมรุโรงโล่เขนอันปรากฏ เธอจึงจะให้กูทดน้ำขับฝูงผีทั้งหลาย กูจะขับทั้งผีภูตและผีพาย ทั้งผีตายมิดี ฝูงผีกุมภัณฑ์ ยักษาแลพรายกุมาร เธอจึงจะให้กูขับฝูงพระรังควาน เธอจึงจะให้กูขับผีนางไม้ อันอยู่ในไพร เธอจึงจะให้กูขับผีต้นไม้อัน หนาหนา เธอจึงจะให้กูขับผีป่า ผีห่า อันมิดี ถ้วนทุกสารพัด ฝูงผีเร่งหนีออกไปจงไกล เดชาครูป ทิยายของกูชื่อว่าท้าว พรหมวิหารเป็นประธานแห่งครูกู ชื่อว่าพระ เวสสุวรรณ เธอจึงจะให้กูมา กันเสนียดจัญไร ต้นไม้แลปลายไม้ให้กรูปราบ สารพัดพิษทั้งหลาย โอมนะโม พุทธัสสะ โอมนะโมธัมมัสสะ โอมนะโมสังฆัสสะ เสยยะ ถีทัง หุลู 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 สวาหาย นะครับ นี่ก็เป็น โองการธรณีสาร นะครับ แบบพิสดารนะครับ แล้วก็เป็นบท ยาวด้วย บทใหญ่นะครับ ก็ขับบทนะ ขับตั้งแต่ดินจนถึงฟ้าจนนางไม้นางพลายหมดนะครับ เชื่อว่าถ้าเราได้ท่องได้ท่องได้ทำนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ สิ่งไม่ดี สิ่งที่เป็นเสนียดจันไร คุณไสย นะครับ คุณคนคุณอาถรรพ์นะครับ เอาไป พรมให้กับคนที่คิดว่าจะ เป็นเสนียดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นผีเข้าหรือมีอาถรรพ์เข้านะครับ ก็ได้ นะครับ ก็แล้วขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆนะครับ บทนี้ก็ เคารพบูชาอาจารย์ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ตำราใครตำราคนนั้นนะฮะ อาจจะตำราท่านอื่นอาจจะแบบอื่น ตำราของอาจารย์บอลเป็นแบบนี้นะครับ เอามาเผยแพร่กัน ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามจนจบถึงตรงนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ